พลตำรวจตรีปิยพันธ์ยื่นหนังสือถึงบิ๊กตู่ ขอลาออกจากประธานปปง อ้างปัญหาด้านสุขภาพเฉย ชูวิทย์ชมนี่ลูกผู้ชาย ลั่นจะพิสูจน์ให้เห็นต่อไป แต่สังคมถามลาออกแล้วถ้าผิดจริงหลักฐานในมือชูวิทย์ต้องทำงานเอาให้ถึงที่สุดเกี้ยเสียตู้ห่าวรับเคลียร์คนจีนหรือไม่ต้องชัดเจนชูวิทย์ได้โพสต์เอกสารประธานปปงลาออกชมลูกผู้ชายกล้าตัดสินใจลั่นจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นต่อไปโดยไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งทางการเมือง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาแฉข้อมูลกลุ่มทุนจีนสีเทาอย่างต่อเนื่องและกล่าวถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยระบุเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาว่ามีหน่วยงานสำคัญแห่งหนึ่งหายไปคือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงเพราะว่าผู้บริหารระดับสูงมีความใกล้ชิดกับนายตู้ห่าวคอยช่วยเหลือในเรื่องคดีโดยบุคคลดังกล่าวคือพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองหรือปิงประธานคณะกรรมการปปงซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปงแม้จะเกษียณจากตำแหน่งเลขาไปแล้วแต่อิทธิพลยังคงอยู่ยึดครองสำนักงานปปงชั้นสามเปิดปาร์ตี้สังสรรค์พบภาพกล้องวงจรปิดเห็นนายตู้ห่าวเดินถือขวดไวน์ขึ้นไปอยู่เป็นประจำรวมถึงนายอ้ำชาวไทยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลหน้าเสือของบ่อนการพนันจึงขอเปลี่ยนชื่อปปงเป็นป้องปิงเงินล่าสุดนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ภาพเอกสารที่พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองขอลาออกจากตำแหน่งประธานปปงและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยอ้างสาเหตุจากด้านสุขภาพเฉยๆเลยลงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนายชูวิทย์ได้ระบุข้อความว่าประธานปปงลาออกผมพาดพิงถึงประธานปปงและทำให้ท่านตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งต้องยอมรับว่าเป็นลูกผู้ชายชื่นชมความกล้าหาญในการตัดสินใจเมื่อประชาชนไม่มีตำแหน่งแห่งหนอย่างที่ผมพูดและท่านไม่ตอบโต้ไม่ปฏิเสธไม่กอดอำนาจเอาไว้หรือแม้แต่แก้ตัวต่อหน้าสื่อกลับตัดสินใจอย่างเด็ดขาดลาออกโดยทันทีถือว่าเป็นวิถีทางหาได้ยากยิ่งสำหรับคนมีอำนาจในสังคมไทยทุกวันนี้เพื่อตอบรับข้อครหาและพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิไร้ซึ่งตำแหน่งและเกราะป้องกันในนามประชาชนขอคารวะการตัดสินใจนี้เพื่อเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ดีแก่ทุกหน่วยงานรัฐในประเทศไทยพลังของประชาชนยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดแต่ในการลาออกอ้างเหตุผลด้านสุขภาพในครั้งนี้ทำให้ประชาชนสงสัยเหตุใดไม่แถลงเหตุใดไม่ชี้แจงข้อครหาต่างๆที่เกิดขึ้นถึงขนาดที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตั้งข้อหาลอยๆว่าป้องปิงเงินแต่ยังไม่ยืระไม่ตั้งโต๊ะพูดคุยกับสื่อมวลชนให้ได้รู้ข้อเท็จจริงว่าใครรับเคลียร์ใครถึงแม้จะเป็นลูกผู้ชายในสายตาชูวิทย์แต่ในสายตาสังคมเวลานี้ต้องการจะตรวจสอบให้รู้กันแน่ชัดว่าป้องปิงเงินจริงหรือไม่และใครเอี่ยวดื่มไวน์ต้อนรับจีนเทาขึ้นลงที่ปปงกันแน่อยากทราบชื่อให้แน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกับใครหรือไม่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานปปงมีรายงานว่าพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองประธานปปงยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งประธานปปงและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งใจความว่ากราบเรียนนายกรัฐมนตรีผ่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งให้กระผมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า และประกาศสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตามมติคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแต่งตั้งให้กระผมเป็นประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยมีผลตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากกระผมมีปัญหาด้านสุขภาพทางร่างกายทำให้ไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มความสามารถจึงขอลาออกจากการเป็นประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการปปงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งพลตำรวจตรีปิยพันธ์ขณะดำรงตำแหน่งเลขาปปงเคยได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐโดยได้รับคะแนนอยู่ที่ระดับ เอ เอ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของการประเมินรางวัลด้านการปราบปรามการลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามชาติจากมูลนิธิฟรีแลนซ์รางวัลเกียรติยศจากดาวสาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้ประเทศไทยสามารถยกระดับผลงานการประเมินการปฏิบัติตามมาตรฐานสากลด้าน เอ เอ็ม แอล สแลช ซี เอฟ ที ในด้านกรอบกฎหมายสำนักงานปปงได้รับประกาศนียบัตรจาก อี จี เอ็ม โอ เอ็น ที ที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมาโดยมี สี่สิบ ประเทศจาก หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศสมาชิกที่ได้รับประกาศนียบัตรนี้เรื่องนี้แค่ลาออกอย่างเดียวไม่พอเพราะครั้งที่แล้วชูวิทย์ได้โยนคำถามใส่นายกรัฐมนตรีซึ่งปปงนั้นอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์โดยตรงจึงมีคำถามว่าแม้จะลาออกไปแล้วนายกต้องรับผิดชอบอะไรด้วยหรือไม่หรือจะนั่งนิ่งเฉยเอาเปรียบชูวิทย์ให้ออกแรงทำงานโดยที่นายกยังลอยไปลอยมาจะทำตัวเป็นหัวหน้าปปงเหมือนพฤติกรรมที่เคยทำตอนเป็นแคนดิเดตนายกพลังประชารัฐสมัยที่แล้วลอยไปลอยมาแล้วให้พลเอกประวิตรอุ้มชูดูแลลอยมาเป็นนายกอย่างเดียวไม่ได้มีอำนาจแล้วต้องจัดการเด็กในคาถาทำผิดหรือถูกต้องอธิบายกับสังคมให้รับทราบอย่ากินแรงชูวิทย์เลยขอร้องเลยครับท่านสืบจากข่าวรายงาน